ก่อนที่เราจะขึ้นไปหมู่บ้านจะโบนะคะ เดี๋ยวเราซื้อแวะซื้อของของเขากินก่อนนะคะ เป็นที่เดียวกันเหมือนกันหรือเปล่า
เดียวกันหมด แจ้คนละที่
คนละที่ คนละที่เหรอ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะเนาะ ลูกไหนนี่สดดีสดมากเลยอ่ะ
ก็ลูกไหนอ่ะ นี่ไม่ใช่ชีวิตนะ
อันนี้ลูกไหนนะ ไปแบ่ง
ลูกไหนนี่ไม่มีแต่
อ๋อ อันนี้เอาไปสักถุงหนึ่งไหม ได้ ได้ เดี๋ยวเอาไปชิม เกียร์นี่คือจะเป็นตลาดที่ทำไปหมู่บ้านจะโบนะคะ เป็นตลาดของที่นี่เนาะ มีหลายอย่างเลยที่ขาย ของขายเยอะ ผลไม้อะไรต่าง เท่าไหร่นะ 50 50 ไป เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกฝั่งนึงนะคะ เดี๋ยวนี้ให้น้องน้ำถือ มันเป็นตลาดที่แบบตามฤดูกาลนะดูแล้วอ่ะ นี่มันมีอะไรเยอะแยะเลย ฟักทูฟักทองนะคะ มีที่ทำเมล็ดก็มี อ๋อ ที่แบบว่านี่เหรอ แล้วมัน อันนี้ผักชีใช่ไหม แล้วเราซื้อตุงไว้เลยเนาะ ซื้อเก็บไว้เลย อันนี้เหรอคะ
มาแบบนี้ โอเค
มันก็死了，มันก็死了。我这个肯定死了。
ชิเล่หัวใจแต่ชิเล่หัวใจ
เอานี่ถุงแหะน้ำ ของกินได้เท่าไหร่คะ
เอามาแกได้แค่ 30
เนี่ยของกินเยอะ อุ้ย แตงใหญ่ใหญ่
170
170 นะคะ
ชื่อไปเกลือ ชื่อแม่ชื่ออัพแพชื่อว่า
อันนี้มันเล็กค่ะ
80 บาทเลย 50 บาทแค่นั้น
ค่ะ
แล้ว 30 เลยนะ บน 50 ลด 80 เลย เฮ้ย ยายเอ้ย หมดแล้ว
เออ ไม่ค้าเคยนะ เอาไปสู่ละ
ใช่
อ๋อ ได้ละ อันนี้เดี๋ยวแต่นี่เราจะเอาไปยำกินอะไรกินได้นะ อันนี้หวานนะพี่
อันนี้ 80 อันนี้ 50 วันไหนเหรอ
วันนี้อ่ะ
วันนี้เลย ได้เลย
ลูกหวานใช่ไหม เดี๋ยวเราซื้อใหญ่นี่ไปขายกินนะ
ช่วยถือไว้
อ่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ไปซื้อ
เดี๋ยวตัวทีนะคะ
ขับรถค่ะ บรรยากาศตลาดนะคะ นอกจากคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ราคา